อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ เช็คอินด้วย ติ่มซำของเรานะคะ <laughs> ทำนี่ แล้วก็อีกหนึ่ง <laughs> นั่นคือปลาทูค่ะ อืม โจลี่ สวัสดีค่ะ เดินมาหาเหรอ อ่า เบลล่าค่ะ อ่า มาให้ลูกเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ เบลล่า อือหือ ยังไง <laughs> มือป้าข้างนี้ถือกล้องอยู่นะคะปลาทู หนูด้วยค่ะ <laughs> โจลี่ เสือนะคะ เดี๋ยวไปดูเสือกัน อ่า ออกมาแล้วค่ะ ออกมาไหม มา แต้มบุญนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ เพิ่งมาเมื่อวาน ย้ายขึ้นมาจากข้างบน จากข้างล่างแล้วนะคะ เมื่อคืนอยู่ข้างล่างตอนเข้ามา กวักนะคะ ไม่เป็นไรนะ ปรับตัวก่อนนะคะ กวักทอง ส่วนคนนี้นะคะ <laughs> ภูผานะคะ รักคนมาก อยากจะออกตลอดเวลานะคะ แต่ว่าปล่อยเขาแล้วค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ด้วย จ้า โชลี่อยากได้อะไร อ่า หนุ่มหล่อคนสุดท้ายของเรานะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะเสือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสือ วันนี้พ่อแม่จะมารับแล้ว <laughs> ชินแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ